สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะและก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมาพบกับครูจีนะคะครูจีก็มาสอนวิชาทัศนศิลป์วันนี้ก็ จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการวาดภาพที่เกิดจากจุดหรือการวาดภาพจากจุดนั่นเองนะคะนักเรียนไหนนักเรียนคนไหนรู้จักจุดแล้วนะคะแอบแต่ครูจีคิดว่านักเรียนบางคน หรือหรือทุกๆคนอาจจะรู้จักจุด ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามา เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับจุดว่าจุดมันมีลักษณะเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปวาดรูปกันนะคะ อ่าจุดนะคะหรือดอทนะคะนักเรียนหมายถึงรอยที่แต้มที่มีลักษณะกลมๆที่ปรากฏบนพื้นผิว ซึ่งเกิดจากการจิ้มกด กระแทกด้วยวัสดุต่างๆนะคะนักเรียนอ่า เช่น การใช้ดินสอปากกาพู่กันหรือวัสดุที่มีปลายแหลมทุกชนิดนะคะอ่ะนักเรียนถ้าใครเคยไปเที่ยวทะเลนักเรียนลองเอานิ้วเนี่ยจิ้มลงไปในทรายนะคะนักเรียนนักเรียนจะเห็นมีจุดยังไงคะก็ใหญ่ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะจุด จะเล็กจะใหญ่ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เรากดจิ้มกระแทกลงไปนะคะอ่ะ นักเรียนนะคะ พร้อมไปเรียนกันหรือยังคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ ไป นักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะอ่าเริ่มเรียนกันเลยนะคะ อ่าทำไมวันนี้ครูจีถึงให้นักเรียนเอ๊ะทำไมครูจีไม่ให้ระบายสีวันนี้ อ๋อครูจีก็กลัวนักเรียนเบื่อเซ็งเกิดการเบื่อหน่ายเราก็จะมาเปลี่ยนแปลง จากการระบายสีก็เป็นการจุดภาพแทนนะคะจุดให้เกิดเป็นภาพแทน อ่าเพื่อความสนุกอ่านักเรียนนะอ่าบางคน อาจจะแบบเอ๊ะแต่ยังสงสัยอยู่ยังไม่เคลียร์อ่ะจุดมันยังไงครูอ่ะเดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างจุด ที่มันเกิดจากวัสดุต่างๆนะคะอ่ะดู เกิดจากดินสอ เกิดจากดินสอเกิดจากปากกาเกิดจากพู่กันนะคะนักเรียนเห็นแล้วนะคะพู่กัน อ่า นะคะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมนะเตรียมอุปกรณ์ไว้เดี๋ยว จุดเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของทัศนธาตุก่อนที่เราจะวาดรูปเราจะต้อง นักเรียนลองนึกนะคะนักเรียนถ้าใครมีกระดาษอยู่ข้างๆตอนนี้นะนักเรียนลองเอาดินสอจุดลงไปที่กระดาษสิคะนักเรียน ก่อนที่เราจะวาดภาพเราต้องจุดอ่าเห็นไหมจุดจุดแล้วเราก็ลากเส้น ไปเรื่อยๆให้เกิดเป็นภาพ จุดคือการเริ่มต้นของการวาดภาพนะคะนักเรียนอ่าทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะขั้นตอนที่หนึ่งจ้ะ ไป ขั้นตอนที่หนึ่งนะจ๊ะอ่านักเรียน ร่างภาพจ้ะ ร่างภาพบนกระดาษลงไปอย่างนี้นะคะ ร่างภาพนักเรียน สะดวกแบบไหนถนัดอย่างไรภาพอะไรก็ได้ตามที่นักเรียนชอบนะคะ จะเป็นรูปอะไรก็ได้แต่ให้วาดในทางสร้างสรรค์นะคะในแนวทางสร้างสรรค์นะ นักเรียนนะขั้นที่หนึ่งนะวาดจุดเด่นเลยจ้าร่างภาพเลยจ้า ให้ไปในทิศทางหรือแนวทางที่สร้างสรรค์นะคะ อ่าต่อไป พอนักเรียนได้ จุดเด่นของภาพเรียบร้อยแล้วจุดเด่นของภาพนักเรียนนะคะ ไม่ควรจะเล็กเกินไปใหญ่เกินไปเอาให้เหมาะสมกับกับกระดาษนะคะนักเรียน แล้วจะออกมาสวยงามนะคะนักเรียนอ่าทีนี้ อันไหนที่เอา อันไหนที่ใช้ อันไหนที่ใช้ลบ อันไหนที่ใช้ให้ใช้ดินสอแท่งเดิมที่วาดเมื่อกี้ ย้ำน้ำหนักกดทับรอยเส้นให้มีความคมชัดขึ้น ส่วนอันไหนที่เราไม่เอานะคะนักเรียนไม่เอานะคะลบเราออกเลยจ้าลบออกเลยนะจ๊ะลบออกไปเลยจ้าเออเราก็จะได้ภาพจุดเด่นที่สวยงาม แล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์ในขั้นที่สามนะคะเตรียมสีมาเลยจ้าเตรียมสีมาเลยค่ะเด็กๆอ่าขั้นที่สามก็จะเป็นการจุดสีลงไปในภาพที่เรา กำหนดไว้แล้วนะคะ จุดสีลงในภาพที่เรากำหนดไว้แล้วนะคะนักเรียนจุดเลยค่ะจุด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 เล็กจุดใหญ่จุดเล็กจุดใหญ่ได้หมด นะคะนักเรียนดูใบไม้นะคะ อ่าดูตัวอย่างใบไม้ก่อนอ่าดูตัวอย่างใบไม้อ่ะครูจะดูให้ดูใกล้ๆการจุดนะคะ เห็นไหมคะ อันไหนเข้ม อันไหนเข้มอ่ะครูจะไล่สีจากสีเขียวสีแบบเหมือนน้ำเงินเขียวเข้มเขียวกลางเขียวอ่อนแล้วก็เหลืองเหลืองเข้มเหลืองอ่อนนะคะนักเรียนสังเกตว่าถ้าตรงไหนโดนแสงก็จะมีความอ่อนหรือสว่าง ถ้าตรงไหนไม่โดนแสงหรือโดนแสงน้อยก็จะมีความเข้ม เราควรจะใช้สีของสีนั้นๆในการจุดเพิ่มความเข้ม สีที่มีความเข้มขึ้นเย็ดเน้นย้ำน้ำหนักให้มันเกิดเป็นให้เกิดภาพเป็นมิตินะคะมีมิตินะคะนักเรียนนะ ดูนะ อ่า ต่อไปพอเราจุดสีเรียบร้อยหมดแล้ว ภาพเราสำเร็จแล้วใช่ไหมคะอ่า จุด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 จนจนครบเลยนะคะนักเรียนนักเรียนก็จะได้ภาพสำเร็จนะคะแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดกันอ่าทีนี้เราก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดของภาพกันนะคะเก็บรายละเอียดของภาพนะคะนักเรียน เรา สมมุติว่า เราจะใช้สีที่มีความเข้มเราจะใช้สีที่มีความเข้ม กว่าสีที่เราจุดลงไปก่อน เพิ่มน้ำน้ำหนักหรือเน้นย้ำภาพให้เกิดความคมชัดเราจะไม่ใช้การใช้การตัดเส้นนะคะ เราไม่ใช้การตัดเส้นนะคะนักเรียนครูขอเน้นย้ำนะคะว่าให้นักเรียนจุดสีอย่างเดียวนะคะจุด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 สีอย่างเดียวจุด ภาพนะคะ จุดลงไปที่ภาพไม่มีการระบายสีนะคะนักเรียนไม่มีการระบายสีนะคะ แล้วใช้ปากกาหรือดินสอสีอะไรที่เราเตรียมนะคะที่มีความเข้มตกแต่งภาพ ตกแต่งภาพนะคะนักเรียนเก็บรายละเอียดตกแต่งภาพให้เรียบร้อยสวยงาม เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ นักเรียนข้อสังเกตนะคะว่าตรงไหนที่โดนแสงเราจะมีความอ่อน ตรงไหนที่ไม่โดนแสงหรือโดนแสงน้อยเราจะมีความเข้มเขาเรียกว่าแสงเงาเราควรจะทำให้เกิดการ มีแสงเงาเพื่อจะให้ภาพมีมิติเกิดความสวยงามนะคะอ่านักเรียนนะคะนักเรียนใช้การจุดสี เท่านั้นนะคะใช้การจุดสีนะคะ อ่าทีนี้ภาพสำเร็จนะคะอ่าทีนี้นักเรียนมาดูภาพสำเร็จนะคะภาพสำเร็จค่ะ ดอกไม้แสนสวยครูตั้งชื่อว่าดอกไม้แสนสวยนะคะภาพสำเร็จนะคะ นี่ใช้การจุดสีอย่างเดียวนะคะ การจุดสีภาพอย่างเดียวเลยนะคะ จุดลงไปจะเป็นจุดเล็กจุดใหญ่ตามที่นักเรียนถนัดนะคะ จุดให้เกิดเป็นภาพให้สวยงามตามที่เรากำหนดไว้นะคะ อ่า อ่านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยอย่างไรเกี่ยวกับการจุดสี สอบถามครูจีได้นะคะ อ่าเดี๋ยวครูจีจะส่งบัตรพระจะมีบัตรภาพตรงท้ายคลิปนะคะนักเรียนให้นักเรียนดูให้จบนะคะเดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่างๆเพิ่มเติมอีกนะคะนักเรียนไม่ต้องตกใจว่า ถ้าคนไหนดูไม่ทันเดี๋ยวดูทางตรงท้ายคลิปนะคะแล้วให้ ครูจีก็ขอจบการสอนเกี่ยวกับการวาดภาพจากจุดหรือการจุดเป็นภาพนะคะ เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ